หยุด การเผาตอซังฟางข้าว เพราะการเผาส่งผลร้ายกว่าที่คิด ทำให้ดินเสียเสื่อมโทรม ดินขาดธาตุอาหาร ผลผลิตที่ได้จากพืชก็ลดลง เพิ่มต้นทุนการเพาะปลูกที่สูงขึ้นโดยไม่จำเป็น เปลี่ยนจากการเผา เป็นเทนเดอร์ สารย่อยสลายฟางข้าวประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยไร้สารเคมีเพราะเป็นสารสกัดอินทรีย์ชนิดแบบเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทนเดอร์ สารย่อยสลายฟางข้าวประสิทธิภาพสูง ตัวช่วยในการย่อยสลายฟางข้าวตอซังกำจัดเมล็ดข้าวดีดข้าวปน ช่วยให้ดินร่วนซุยลดการทำลายหน้าดิน อีกทั้งยังช่วยในการกำจัดเชื้อโรคในดินได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมสำหรับการเพาะปลูกได้ในครั้งถัดไป เกษตรกรวางใจเลือกใช้เทนเดอร์ ลดต้นทุนในการเพาะปลูกได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ได้ดินที่มีคุณภาพจากการใช้เทนเดอร์ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีปลอดภัยด้วยสารอินทรีย์สกัดเข้มข้นไม่ก่อให้เกิดฝุ่นควันและสารพิษตกค้าง ย่อยสลายฟางข้าวตอซังเมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งข้าวนกวัชพืชแม้กระทั่งดอกหญ้าที่ร่วงหล่นในนาอย่างชัดเจน เห็นผลภายในเจ็ดวัน เทนเดอร์ สารย่อยสลายฟางข้าว กำจัดข้าวดีดข้าวเด้งให้สิ้นซาก เกษตรกรมั่นใจใช้เทนเดอร์